เดินถือรองเท้าไป ไกลเลยเนี่ย
ไปแล้วก่อน เกมาแต่บ่าย
ยก
ตอนไหน อ๋อจุดข้าวอยู่ละ
โทษนะขอถามไปได้ไหมครับอันนี้ออกเพจอะไรอะครับ
สถาบันทิศทางไทยค่ะ
ไปเกียด
ดู เป็นห่วงเหรอหรือไงฉันเป็นนักข่าว ตบกันแล้วครับ
หิวกินอะไรมาค่อยเข้าบ้านนะ
แฟนเหรอ เอาก็นั่น
รัสเซียยังไม่กลับใช่ไหมดูน้องอยู่เนี่ย
ไม่คนนั้นแก่ กว่าแล้วก็อ้วนกว่านี่โลกบาง
อ้าว มาเดิน
จะไม่มีอะไรโทรผิดขอโทษสลาไป
โอ้ลูกโตขนาดนี้แล้ว ลูกพี่เพิ่งจะ6 ขวบเอง ถึงเนี่ยถึงจะ6 ขวบ คนเดียวถึงได้บอกว่าพี่คนที่สองเหมือนที่บอกว่าไปด้วยกันแล้วไปกินข้าว
แป๊บนึงเราแป๊บ
ลูกพี่6 ขวบ ไม่มี
นั่งเรียบร้อย ก็ในหลวงและพระราชินีเสด็จออกแล้วนะคะ
แถวหลังอะบอก
สองแถวหน้าโบกไม่ได้
ทรงพระเจริญ
นี่ก็
ทรงพระเจริ
พี่ไว้ก็ไม่เห็น
ญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญเร็ว ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ในหลวงพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ก็เสด็จออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมรอชมบรรยากาศความประทับใจนี้ไว้ได้นะคะ
ทรงพระเจริญ
อ๋อเป็นจดหมายถวายกำลังใจครับเอาตรวจก่อนก็ได้ครับ
ให้คุณตาดีอ่าน
อ้าว
ได้เร็ว
เดี๋ยวน้องไปขยายฟอนต์ก่อน
แก
เดี๋ยวผมยื่นให้นะครับ
ได้ครับ อ่ะงั้นเอาผ่านไปเลยก็ได้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ได้
โอ้พี่พานใช้เลยสวยเลย
ก็มีประชาชนนะคะที่รอมอบดอกไม้ให้กับ พระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ทรงพระเจริญ
เห็นแล้วเหรอ
ทรงพระเจริญ
ให้พระองค์ท่านได้ยินเราไม่เห็นไม่เป็นไร ทรงพระเจริญ
ก็คือยืนกันแบบ
ในที่การมีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหม
ผมยื่นให้ท่านราชแล้วนะครับ
ไม่มีเบอร์ครับแต่มีชื่อกับที่อยู่
อ๋อเดี๋ยวให้ติดต่อไปตามที่อยู่เพราะท่านราชรับไปแล้วนะครับ
ได้ ได้ครับ
ถึงแน่นอนครับถึงนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณถึงครับถึง
อ๋อโอเค ครับ
ก็คือยืนกัน
แน่นอนครับ
อ๋อ
หนักมาก
ถึงแน่นอนครับเพราะท่านราชท่านเป็นคนรับ
ทรงพระเจริญนะ
ยืนกันแบบ
ไปเองครับ
เราจะไม่ยืน
ทรงพระเจริญ
ถ้ายืนทำไมไม่เข้าใจ
โอ้ ไม่มันเริ่มจากข้างหน้ายืน
ไม่เป็นไรหรอกครับให้ท่านไปถวาย
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
เพราะว่าไม่ถ่ายภาพนิ่งอ่ะคิดว่าแบบมันช้า เกินไป
ทรงพระเจริญ
ฟ้าหญิงสิริวัณวลีออกมา
พระองค์หญิงสิริวัณวลีออกมาแล้วนะคะ ท่านก็รับกำลังใจอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
นี่ในหลวงเอามาแล้วเนี่ย
ทรงพระเจริญ
อย่ายืนลูกอย่ายืน
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
หญิงสิริวัณวลีนารีรัตน์นะคะก็ กำลังทักทายประชาชนอยู่นะคะตอนนี้แล้วก็ท่านก็มีพระองค์พาก็เสด็จออกมาแล้วเช่นกันค่ะ ตอนนี้พระองค์ก็
ทรงพระเจริญ
ได้รับกำลังใจจากประชาชนแล้วนะคะ
ทรงพระเจริญ
สมเด็จพระราชินีสุทิดาก็เสด็จ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญในหลวง ในหลวงครับทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญในหลวงครับ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ในหลวงครับ ในหลวงครับ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญโทงค่ะทรงพระเจริญครับทรงพระเจริญครับโทงครับทรงเจริญ โอ้ทรงพระเจริญครับ โอ้ไม่ตรง ขอสัมผัสด้วย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ใช่ครับ ใช่ใช่ครับทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ใช่ครับ ทรงพระเจริญ ทรงพาน่ารักมากครับทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
คุณพระสินีนาฏนะคะ
คุณพระ คุณพระครับ
คุณพระสินีนาฏก็เสด็จมาด้วยนะคะวันนี้
เจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระ
คุณพระสินีนาฏก็เสด็จมาด้วย
เจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระ ถ่ายได้ไหม
ไม่รู้ ตอนที่รับมอบไม่แน่ใจ แต่เห็นว่าตอนเดินมา
อะไรนะ
ตอนที่ท่านเดินมารับอะแต่คือไม่เดี๋ยวต้องไปดูอะ
ไม่เป็นไร
เพราะตอนนั้นฉุกละหุกมาก
นี่ไงเนี่ยใกล้ๆ เนี่ยอันนี้แหละเอาอันนี้แหละ อันนี้แหละ โอ๊ยมือสั่น ทรงพระเจร
อยากไปิ
ญ
ถือ ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายรูปท่านที่มาขยายก็ได้ ไหน ขอ how to หน่อย
ท่านจะ
ถ้าอยู่ตรงน้องนานมากเลยนะ
ใช่ครับ
ท่านอยู่ตรงนี้
เขาค่อยๆค่อยๆเดินมาใช่ ใช่ อ่องมากเลยครับ
รับเลยแต่ถ้ายืนหันมายิ้ม
ใช่ครับ
แบบไม่ได้หยิบไป
และสัมผัสพระหัตถ์พระราชินีกับพระองค์พาด้วย พระราชินีสวยมากพระองค์พาก็สวย
ไม่คือในรูปพระราชินี ในรูปพระราชินีคือดูเหมือนไม่ค่อยมี
ใช่แต่ว่าตัวจริง
พี่คิดว่าแบบแต่ตัวจริงสวย
ตะโกนเรียกกันมันก็เลยใจดังมาก ปลื้มปิติมาก
ก็เมื่อสักครู่นะคะ ก็มีประชาชนนะคะ ถวายพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ ถวายจดหมายให้กำลังใจพระองค์ท่านนะคะ ก็พระองค์ท่านก็ทรงรับกับมือเลยนะคะ สร้างความประทับใจแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ
ครับผม แป๊บนึงนะครับถอยไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ
นั่งได้
ไหวปะ
เราจะลุกไปด้วยกัน เฮ้ยเดิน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 ตามไปดีกว่าไปเลย เราลุกไปดีกว่าลุกไป
ประตูทางนี้
เผื่อเราได้รูปอีกได้ใกล้ชิดอีก
ทาง แป๊บนะแป๊บนะ
ก็ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศสดๆกันต่อ ตามไปเผื่อเรา ได้เจออีก
เห็นอยู่ใช่ไหม
ก็คุณพระชินีนาถนะคะ ยังคงทักทายประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ แกเดินไปหน้าเจ้าคุณพระอยู่ตรงนู้นอะ
หาทางเดินไปกันนะ
แกโทรศัพท์ฉันอยู่กับแกใช่ไหม ถ่ายรูปให้ได้นะ
วาง
คุณพระชินีนาถนะคะ ยังคงทักทายประชาชนอยู่นะคะ พอเราเดินมาท่านเดินไปทางนู้น
เจ้าคุณพระ อ๋อ นี่ก็เป็นหมอ ถ่ายได้อยู่ คุณไม่ชัดอ่ะ ภาพเนี่ยไม่ชัดสภาพเลย
โอ้ ภาพเคลื่อนไหวเฮ้ยเราเดินไปตรงนู้น คุณผู้ชมรับชมบรรยากาศกันต่อได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ คุณพระชินีนาถยังคงทักทายประชาชน
ไหน
มืออย่าสั่นเด้อ ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ คือคุณพระชินีนาถนะคะ เธอต้องถ่ายได้ฉันรู้
ฮัลโหลครับพี่ ใช่ใช่ครับผมกำลังถ่ายรูป ผมเนี่ยนะ ได้ครับผม ได้ครับผม หมอวรงค์ใช่ไหมครับ ได้โอเคครับผมนิ้งจะไปสัมภาษณ์หมอวรงค์นะ อยู่ตรงนู้นที่เดิม ที่อย.
ไม่แต่คือ
ไปนู้นก่อนเราไปอันนี้ของเราก่อนก็ได้ไปนี่
ให้สัมภาษณ์หน่อย
ประมาณบอกว่าประชาชนว่าเออเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ประมาณนั้นแหละประมาณนี้คุณหมอพากลุ่มไทยภักดีมาเป็นยังไงบ้างสภาพบรรยากาศเป็นยังไง
โอเค มาแต่ว่าไม่เคยใกล้ ในหลวงท่านเสด็จขึ้นรถยนต์พระที่นั่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าคุณพระชินีนาถค่ะ ที่ยังทักทายประชาชนอยู่นะคะ บริเวณของศาลหลักเมืองนะคะ
เก็บขยะด้วยนะครับ เก็บขยะด้วยนะครับ เก็บขยะด้วยนะครับ
ฉันหาเธออยู่
วันที่5เจอกันใหม่นะพี่ ค่ะค่ะโชคดี
เขาเดินไปไกลแล้ว
ที่จริงประชาชนก็สัมภาษณ์อยู่
ไปตรงนี้ไหม ได้รูปชัดอยู่รอบนี้
ก็ตอนนี้นะคะ ท่านก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะณตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ประชาชนนะคะ ก็ เริ่มทยอยกลับแล้วนะคะ บางส่วนก็บอกว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ โดยไกลสุดก็เป็นจังหวัดยะลาปัตตานีค่ะ ที่มารอเฝ้ารับเสด็จนะคะ โดยทุกท่านก็นัดหมายกันว่าวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ก็จะกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ทีแรกผมมาเดินมาจากข้างหลังนู่นผมเดินตรงนี้ใกล้กว่าพี่สวัสดีครับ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 สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวเราไปอุ๊ยขอบคุณค่ะ แก้มขวดอะไร ไม่เคยรู้สึกชื่นใจขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ที่เธอใช่ไหม
อยู่ สัมภาษณ์เหรอ เตรียมก่อนไหม
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ สัมภาษณ์ความรู้สึก
ครับผมความรู้สึกที่มาเสด็จวันนี้ครับผม
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ คุณพี่เป็นคนที่ถวายภาพ ให้ในหลวงใช่ไหมคะ คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากนนทบุรี
อ๋อ นนทบุรีมาตอนไหนเอ่ย วันนี้มากี่โมงคะ
วันนี้มาตั้งแต่บ่ายค่ะ
อ๋อมารอ
แต่ว่ามีคณะมาแต่เช้าแล้วนำภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะมาแจกให้ประชาชน
อ๋อ
แล้วก็น้อมถวายให้ในหลวงค่ะ เราทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
ก็นำภาพนะคะพระพุทธเจ้า ก็มาแจกกับประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็มอบถวายให้แก่ในหลวง
ถวายท่านด้วยค่ะ
คุณพี่มากับใครคะหรือว่ามาคนเดียว
มากับคุณลุงคุณป้าแต่ท่านกลับไปแล้ว
อ๋อ ตอนคุณพี่นั่งอยู่บริเวณไหนคะ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะหัวมุมหน้าศาลหลักเมืองเลยค่ะ
อ๋อก็ได้ชม พระพักตร์ของพระบารมีของ อ๋อ รู้สึกไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดปกติ คือเราก็ไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ดีใจมาก
ดีใจมากค่ะได้
วันที่ 13 หนูก็ได้ถวายผ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้เลยค่ะกลางสายฝนเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือมาแทบทุกงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถวายผ้ากับพระองค์ท่านแต่เป็นอีกภาพหนึ่ง
และเดี๋ยววันที่ 5 ธันวาคมก็จะมีการนัดหมายกันมาอีก พี่ก็จะมาอีกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ ประชาชนท่านนี้นะคะ ก็เป็นคนที่นำภาพพระพุทธเจ้าค่ะมาแจกจ่ายให้กับประชาชนนะคะ แล้วก็นำมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เอาเวรกรรม ไหนหมอ
นู่นนู่น
ไหน เดี๋ยวเรามาคุยกับ คุณหมอวรงค์กันนะคะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณหมอก่อน
หนึ่งสองสาม ครับผม เอาน้ำพี่เกื้อไปฝั่งนู้น
อ่า
บ้านคุณหมอพี่เกื้อไปอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณหมอและกลุ่มไทยภักดีนะคะ ค่ะ ก็วันนี้คุณหมอก็มาร่วมรอรับเสด็จด้วยใช่ไหมคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้รู้สึกว่าปลื้มปิติมากนะฮะที่เรามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่าน
อ๋อ
พระองค์ท่านได้เข้ามาทักทาย แล้วก็สิ่งที่ผมจำอยู่ในหัวใจเนี่ยที่พระองค์ท่านพูดว่า เราต้อง เอาความจริงออกมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เรารับรู้ว่ามันมีสังคมที่เอาความเท็จออกมาบอกกับน้องๆลูกหลานของเรา แล้วพระองค์ท่านบอกว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมา อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกซึ้งใจมากที่เราจะต้องทำหน้าที่นี้ครับ
วันนี้คุณหมอก็ได้รับเสด็จอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหมคะอยู่ตรงหน้าของศาลหลักเมืองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ผมเห็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะกลับเป็นพี่น้องนะครับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่คิดไม่ถึงว่าพี่น้องประชาชนออกมาจากจังหวัดต่างๆเยอะมากมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนชาวไทยต้องอยู่คู่กันตลอดไปผมยืนยันนะว่านี่คือสิ่งที่
อ่า
เราถูกผูกโยงมาร่วมกันมาร่วม 700-800 ปีไม่มีทางที่ใครจะมาทำลายให้สถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนต้องอยู่ห่างกัน แล้วก็ผมก็เชื่อว่าการที่ประชาชนออกมาเยอะขนาดนี้มันเป็นสัญญาณเตือน ว่าสถาบันกับประชาชนมาด้วยกันแบบนี้แล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สถานการณ์การเมืองจะค่อยๆคลี่คลายลงไปเรื่อยๆอันนี้คือความคิดของผม
อ๋อคาดว่าวันนี้มวลชนมากันประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ ผมว่าไม่อยากจะนับมหาศาลเลยคือคาดการณ์ยาก
<laughs> โอเคค่ะคุณหมอฝากอะไรกับแฟนเพจหน่อยค่ะ
ครับ คือก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะว่าเราจะมีภารกิจร่วมกันนะว่าณวันนี้สถานการณ์ต่างๆค่อยๆคลี่คลายแต่ยังไม่จบเราจะต้องช่วยกันในการปกป้องสถาบันของเราแบบระยะยาวนะฮะแล้วก็หัวใจสำคัญอันหนึ่งเนี่ยผมยังยืนยันนะเราต้องทำสองอย่าง อย่างหนึ่งที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่าเราเอาความจริงมาบอกกับพี่น้องประชาชนมาตีแผ่ช่วยกันตีแผ่ความจริงช่วยกันแชร์ความจริงและอย่างที่สองเราจะมีความจำเป็นต้องออกมาแสดงออกร่วมกัน สันติสงบแล้วผมเชื่อว่ากระแสอย่างเงี้ยที่เราช่วยกันทำแบบนี้จะทำให้การเมืองค่อยๆคลี่คลายโดยไม่มีความรุนแรงครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ คำสัมภาษณ์ของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ แล้วก็กลุ่มไทยภักดีค่ะ ที่วันนี้ก็มาร่วมรอรับเสด็จด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางสถาบันทิศทางไทยสำนักข่าวเดอะทูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเธอจะพยายามหันมาทางฉัน แหม มีแต่นี่ไลฟ์นานนานอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ อันสองไม่นานเท่าไหร่
ฮะ
อันสองไม่นานเท่าไหร่ ใช่ มาตอนที่ท่านเสด็จ
ไม่
ออกมาจากตรงนี้
หมายถึงเนี่ย
ตอนแรก
นี่ต่อเนื่องมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ